สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอดูเสือหน่อยเจก เอามาเปล่า
เอาแต่รูปเอามาแต่รูป
เอามา เอาตัวจริงมา
ไม่กลัวมาเดี๋ยวไม่กลับไป
เจกอันนี้เจกเคยไปเอ็กซเรย์ด้วยไหม เคยเอ็กซเรย์ด้วยไหมครับตรงนี้
ไม่เคย
ไม่เคยใช่ไหม เจกองค์นี้ต้องสุทธิเท่าไหร่ครับ
หลวงพ่อลองตัง
องค์นี้ไม่มีซ่อมนะ ผมกลัวมุมมันบิ่น ผมผมแช่น้ำมันร้อนสันหน่อยหนึ่งได้ไหมเจก
ได้
ได้เนาะเดี๋ยวผมขอแช่หน่อย องค์นี้เล็กมาก องค์นี้ต้องเท่าไหร่นะครับเจกครับ
หลวงพ่อลองตัง
องค์นี้ผมว่า หัวน่าจะไม่มี มีแต่ตัว องค์นี้ หัวไม่มี พระน่าจะหายไปแค่นี้ อันนี้เจกจะลอง ดูก่อนก็ได้ เอ็กซเรย์ดูก็รู้ละ เนื้อข้างล่างไม่มี แล้วหัวตรงนี้ไม่มี ใช่ เดี๋ยวมันจะ แกปมันจะไกลกันเยอะ เจกขอดูรูปเสืออีกทีหนึ่ง มันคุ้นๆนะแต่จำไม่ได้
เอาเอาชุดเบญจามาให้ดูด้วย
ครับรูปเหรอเจก
ลอง ลองประเมินราคาผมนิดนึง
องค์นี้ต้องประมาณเท่าไหร่นะเจก ตรงนี้ผมเคยดูไหม ไม่เคยเนาะ เบญจเหลียง องค์ องค์นี้สมบูรณ์ไหม สมบูรณ์ไหมไม่ไม่หักไม่ซ่อม
ไม่ไม่ได้ใช้เลย เคยประกวดได้ที่สอง
อือหือ สนใจเจก
คุณพจน์เปิดราคามาแล้วผมจ่ายผมเอามานี่หมด
เจกเอาพระมาดู
เปิดราคาก่อน
ไม่รู้จะเปิดยังไงเจก
ดูคร่าวๆคร่าว
มันก็ได้ราคาคร่าวๆอ่ะ
ๆคร่าวๆ
แล้วจะไปมีประโยชน์อะไรเมื่อไหร่ก็ได้พระที่บ้านเจกผมก็ไปดูให้นึกออกไหม เนาะทุกอย่างดูให้หมดเนี่ยเจกดูจากวันนั้นถึงวันนี้ นึกออกไหมคัดจากองค์ไม่แท้คัดจากผมก็บอกหมดนะจนมาถึงวันนี้ นะ มันเป๊ะหมดอยู่แล้วอ่ะเพราะนั้นถ้าเจกกลัวเนี่ยผมไม่รู้จะอธิบายยังไงเนาะ ผมก็พยายามแบบสุดความสามารถของผมนั่นแหละเจก สุดจริงๆ อันอันนี้ต้องเท่าไหร่เจก
เพราะเราเปิด
คุณอาบอกเลยคร่าวๆผมไม่รู้ทุนเจก อืมเหมือนอย่างเงี้ยเจกก็ตีราคาอยู่แล้วนึกออกมาแต่ว่าสภาพมันต่างกับที่ มันก็นั่นน่ะอธิบายด้วยด้วยของ นั่นพระอยู่แล้วเจกลองคร่าวๆดู แล้วอันเนี้ย สุทธิเลยเท่าไหร่เจก
ให้คุณพจน์เปิด
ถ้าองค์เนี้ยหย่อนสองล้านนิดหน่อยได้ไหม อ๋อ
ราคาก็เปิดเกินสองล้านเลย
เจกราคาสุทธิเลยเจกต้องให้เครดิตผมนิดนึงเพราะว่าองค์นี้เป็นคนเลือกออกมาจากกองให้เจก
เอาคุณก็เปิดง่ายๆผมจะรีบ
ถ้าถ้าเจกรักน้ำใจกันเจกก็เอาทีเดียวเลยที่ราคาสุดท้ายของเจก
เอาสองล้านสอง
องค์นี้สองล้านสอง เอาเจกจะหยิบซองเก็บอีกแล้ว
ก็องค์นี้คุณพจน์ไปตีให้ผมผมก็หยิบสิ
อ้าวแล้วเจกขายเท่าไหร่อ่ะเจกอยากขายเท่าไหร่
คุณพจน์เปิดดูดิเอา เอาเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่
เจกบอกคร่าวๆ
เอาสองล้าน
อืม อ่ะโอเครู้ผมรู้โจทย์ละเดี๋ยวแป๊บเดียว เจกใจเย็นนิดนึง เจกใจร้อน
ใครใจร้อน
เจกใจร้อน เจกใจร้อนเจกใจเย็นนิดนึง
ผมใจเย็นนะคุณพจน์
สบายสบายใจเย็นนิดนึง ถ้ามองเห็นผมเป็นลูกเป็นหลานนิดนึง ผมรักในอาชีพจริงๆเจก
ผมมาที่นี่ตลอดนะคุณพจน์
ครับเนาะรับรอง
ไม่เคยไปที่อื่นเลย
รับรองว่าผมไม่ทำให้เจกแบบ
ไม่เคยไปที่อื่นเลย
เสียรู้ใครอ่ะ เจกผมขออนุญาตเอาสองล้านนะเจกนะ
สองล้านหนึ่ง
เจก
อ๋อแล้วคุณพจน์จะใช้เงิน
เข้าใจเจกผมเกรงใจเจกอยู่แล้วแต่เจกเจกรู้อยู่แล้วพระองค์นี้ตั้งแต่ต้น
แล้วแล้วองค์องค์องค์นี้พระองค์องค์นี้พระ
เนาะก็ยังยืนยันแบบนั่นน่ะเนาะ เจก อย่าเครียดเจก
เจอคุณพจน์ทีไรเครียดทุกที
เครียดทำไมอะเจกจริงๆแล้วเจกไม่ได้เครียดเพราะเจอผมหรอกเจกเจกเครียดเพราะอะไรรู้ไหม เจกเครียดเพราะอะไรรู้ไหม เจกเครียดเพราะเจกรักของ
รู้จริง
แค่นั้นเองแต่เจกรู้ไหมว่าเจกรู้ไหมว่าสมมติเนี่ยเวลาที่เจกอยากซื้อพระอะถ้าเจกสมมติว่าซื้อจากผมอะ เฮ้ยพอดสั่งอันนี้องค์มา ผมก็จะเจกครับ
รู้จักช้าเกินไป
ใช่ไงใช่ไง อันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นอะไรที่มัน นึกออกไหมอืม เจกไม่ต้องไปกังวลหรอกนะ อยู่กับเจกเจกรัก ผมเองเนี่ยเช่าพระเจกหลายๆองค์ก็ยังอยู่ผมเองผมก็ชอบ ผมก็รักอ่ะแต่วันหนึ่งผมก็รู้ ถ้าลูกผมไม่เอาผมก็ขายทิ้ง ออกมา ให้คนที่เขาครอบครองได้อ่ะ อันนี้ ผมว่า เปี้ยจริงๆนะเจก
สององค์นี้นะ เอามาสองล้านสี่เอา
อันอันนี้ไม่ต้องหรอกเจก เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะนั่นกันเจกเชื่อผมอันนี้เชื่อผม นึกออกไหมอืม ใช่ ใกล้เคียงมากเจกครับ อยากจะบอกว่าแบบ
เอาเสียเวลาคนอื่นเอาองค์นี้องค์เดียวเอาสองล้านหนึ่งจบ
สองล้านก็พอเจก
แม้สองล้านหนึ่งขออีกแสนหนึ่งง่ายๆ
โอ้โหให้ความเมตตาจริงๆเจกต้องขายผมล้านห้าด้วย
ผมไม่พอใช้ เดี๋ยวต้องบอกก็มาที่นี่หมดอ่ะเอาจริงๆ
โอ้ยผมเต็มที่นะเจกรับรอง นะไม่ไม่ นั่นน่ะ เจกรู้นิสัยผมอยู่แล้วอ่ะอืม นะ เจกรู้รู้โอ้โหเจก
แสนเดียว
แสนหนึ่งสำหรับผมเนี่ยนะโอ้ เยอะมากเจก เราทำงานแบบเจกดูดิ ทองอ่ะใครเขาซื้อกันอ่ะ
ไม่เป็นไร
กำไร หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ อืม มีผมนี่แหละทำงานอยู่คนเดียว เจกเอาเงินสดไหม
นี่ให้ลูกชายมาเดี๋ยวโอนไป
ได้เนาะ สองล้านนะเจกนะ ต้องต้องขอ
ขออีกห้าหมื่น
เจกต้องขอเจก
ขอขออีกห้าหมื่น
เจกต้องขอนะ
ขออีกห้าหมื่น
นะ ให้ผมเถอะเจกนะผมเองก็แบบอือหือ นะ คน เรียกว่า ทำงานกันมาจนแบบ อืม
เอาเอาไป
เจกกับเบอร์บัญชีให้ผม
ให้ลูกชายขึ้นมาเดี๋ยว
มา
ผมเอามามาวันหลัง ถ้าเกิดผมเป็นอะไรไปผมจะให้มันมาขายที่นี่
โอ้ย
<laughs> กลัวกลัวมันจะไปขายที่อื่น
ไม่นะ ไม่หรอกเจก
เลยให้มันมาไปพามันมาวันนี้
ผมยังไม่เคยเจอลูกชายเจกเลยเนาะ
ก็นี่แหละพามาเนี่ย
ครับ
แบงค์เลย บอกใครบอกปันปันแล้วป่ะ
อ๋อพัมพัมครับ มาขอขอเบอร์บัญชีนะครับเฮียสวัสดีครับ เฮียสวัสดีครับ
บอกเบอร์บัญชี
เขียนเบอร์บัญชีให้ผม เจกผมโอนเต็มเลยนะ แล้วตอนนี้อพาร์ตเมนต์เจกเป็นไงบ้าง
โอนเกินก็ไม่ว่านะโอนเกินก็ไม่ว่า
โอนขาด โอนเต็มเจกบอกไม่ต้องหรอกโอนขาดขาดมาก็พอ
ช่วยช่วยไอ้เกินหน่อย
เดี๋ยวเที่ยวหน้าค่อยมาเอา
อีกห้าหมื่นอ่ะ
อู้ ตอนนี้ เป็นช่วงเช่าพระ ไม่ได้ว่าใช้จากหลักการค้าอย่างเดียวนะต้องใช้หัวใจล้วนๆเลย ห่างเช้งมันไม่ดีอะ ตอนเนี้ย แต่ของของเจกอะมันพรีเมียมอะมันก็โอเคแต่ว่าพวกแบบทั่วๆไปพื้นๆนะเจก เสร็จเลยผมบอกให้ตอนนี้นะ
พรีเมียมอะไรจะเป็นสนิมอยู่แล้ว
ไม่หรอก อืม โอเค
เข้าอย่างหนู
น่าจะเข้าครับติ้ง จะใส่นะ
เจกมีอะไรก็เชิญนะโทรหาได้ตลอด
พี่พศขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
สองล้าน
ครับ
นะครับ ได้ครับ แท้ เจกเขาก็พูดว่าวันหนึ่งถ้าจะให้ให้เช่าเนี่ยคือพจน์เนี่ยเป็นคนที่ไปสกรีนออกมาจากจากกองพระองค์เนี้ย ก็คือจะเอากลับมาให้ผมเช่า ก็วันนี้ก็มีโอกาสได้เช่าองค์เนี้ย ตอนตอนแรกที่สกรีนให้เจกไปแล้วเจกไม่ได้ให้เช่าเนาะวันนี้เจกกลับมาให้เช่านะในราคาสองล้านย้อนหลังไปก็ต้องเกินห้าปี นะครับเนาะย้อนหลังไปห้าปีซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมว่าขายตอนนี้ก็ได้ราคาเหมือนกันเนาะก็ถือว่าโอเคเดี๋ยวไปดูพระกันอีกทีหนึ่งนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งในการทำงานที่เรียกว่า บางครั้งมันไม่ต้องมีใบการันตีอะไรอ่ะแต่เราไอ้ความตั้งใจที่เราทำงานเนี่ยเราก็ตั้งใจจริงๆอ่ะที่ดูให้ลูกค้าจริงๆอ่ะคือแท้เราก็บอกว่าแท้อยู่แล้วนะครับเนาะก็เจกเขาก็เป็นนักสะสมเก่าด้วยเขาก็มีความรู้นะอาจจะมีการต่อรอง ดึงไปบ้างแข็งไปบ้างถูกไปบ้างแพงไปบ้างก็อันนั้นคือการคุยกันนะตกลงกันผมว่าก็แฮปปี้อยู่แล้วนะครับเนาะก็ส่วนหนึ่งนะครับนะก็ประมาณนี้นะ ได้ครับ